ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วาจะพาเพื่อนๆมารีวิวรองพื้นกันค่ะทุกคนใครที่ชอบผิว glow สวยนี่พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ จริงๆตัวนี้เขาเป็นรองพื้นที่ออกมาพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่ได้ลองสักทีนะคะ จนไปเจอเขาวางขายแบบซองในเซเว่นนะทุกคนก็เลยได้ฤกษ์มาทดลองใช้ให้ดูนะคะ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ น้องคนนี้คือ Cute Press Evory Snow Ultralight Foundation SPF 30 PA 3+ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ N1 นะคะทุกคนเป็นผิวขาวธรรมชาติผิวขาวเหลืองนะ จะเป็นเบอร์เดียวที่วางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ว่าได้มาในราคา 49 บาท ตัวนี้เขามาในปริมาณ 5 กรัม ทีนี้มาลองดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่า ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าเป็นรองพื้นผิว glow สวยไม่มันนะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายแนบสนิทไปกับผิว แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการกระจายแสงนะคะทำให้ผิวดู glow สวยสุขภาพดีนะ ให้การปกปิดแบบปานกลางนะคะ สามารถเพิ่มการปกปิดได้แบบไม่เป็นคราบ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันยาวนานถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อนะ ไม่มี mineral oil ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ ทีนี้มาลองดูเนื้อรองพื้นกันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือสี N1 นะคะ พอเกลี่ยแล้วก็จะให้ผิวแบบนี้นะทุกคน มีความไปทาง undertone เหลืองอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย เดี๋ยวทีนี้เรามาลองลงที่หน้ากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยววาจะลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ วาจะลงเป็นข้างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าข้างนี้จุดด่างดำเยอะกว่าข้างนี้นะคะ วาก็จะลงแบบนี้ไปเลยนะ จะใช้มือในการทาเนี่ยแหละทุกคนไม่ใช้แปรงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็ทาแบบนี้ไปได้เลยนะ วาก็จะเน้นบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะ จะดูว่าเขากลบพวกรอยใต้ตาได้หรือเปล่านะ ความรู้สึกที่ได้จากการทารองพื้นก็คือน้องเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ทุกคนมันเป็นเนื้อที่แบบมันเกลี่ยแล้วมัน smooth ไปกับผิวนะคะ แล้วก็ทาวนๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็แอบรู้สึกว่าสี N1 ค่อนข้างจะขาวกว่าผิววาไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนที่วาใช้ตัวแป้งผสมรองพื้นอะวาจะใช้สี N2 นะคะ เพราะฉะนั้น N1 ก็คือข้ามเฉดของวาไปเลยนะ แต่ว่าเขาจะมีความ undertone เหลืองไงทุกคน มันก็เลยไม่ดูเวอร์วังหรือว่าขาววอกขนาดนั้นนะคะอ่ะเกลี่ยเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอเบิ้ลใต้ตาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้สามารถเติมได้แล้วไม่เป็นคราบด้วยนะคะอ่ะทาแบบนี้ไปเลยนะ เรียบร้อยหนึ่งข้างนะทุกคนเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะ มีความแตกต่างกันไหมเฮ้ยสำหรับวาก็คือแตกต่างมากนะ ข้างนี้คือผิวดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็ตอนแรกวาบอกว่าสี N1 มันจะขาวพอผิววาไปเยอะใช่ไหมแต่พอทาดีๆอ่ะมันเหมือนว่ากลืนไปกับผิวแล้วก็แนบสนิทผิวไปเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าขาวเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยมีความประทับใจนะคะ เดี๋ยวทีนี้ว่าขอทาอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราค่อยมาสรุปกันอีกทีค่ะทุกคน ก็ใช้มือแบบนี้นั่นแหละ แล้วก็วาจะไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าใช้รองพื้นทีเดียวเยอะๆมันอาจจะทำให้เป็นคราบได้นะคะ ทุกคนก็ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็มาเน้นบริเวณใต้ตาอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆแทบๆเกลี่ยๆแบบนี้ลงไปนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้คือผิวที่ทาเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะ เป็นยังไงบ้างเฮ้ยว่าจะบอกว่าผิวสวยมากนะคะ มันจะมีความแบบ glow glow ฉ่ำๆแต่ไม่ได้ดู glow เวอร์นะทุกคน มันมีความแบบธรรมชาติมากนะคะ ผิวคือดูสวยแบบธรรมชาติจริงๆอะทุกคน แล้วคือเขาไม่ได้ฉ่ำจนรู้สึกว่าหน้ามันนะคะพอจับๆไปอะมันมีความแห้งแล้วก็เบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าเลยนะทุกคน เฮ้ยประทับใจมากอะผิวคือดีมาก แต่ตัวนี้เขาจะให้การปกปิดแบบกลางๆนะคะ ถ้าใครมีรอยสิวหรือว่าจุดด่างดำเยอะยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่นะคะ ทุกคน ก็จะได้ผิวที่เป๊ะปังกว่านี้นะ แล้วตัวนี้ว่าแอบรู้สึกว่าเขาชอบไปตกร่องตรงเนี้ยทุกคน เพื่อนๆต้องเกลี่ยบริเวณรอยพับตาดีๆนิดนึงนะคะ ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ส่วนพวกร่องจมูกอะไรแบบเนี้ยไม่เป็นนะคะ ทุกคนว่าก็งงเหมือนกันนะ ชอบเป็นตรงนี้ตรงเดียวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวว่าจะใช้สเปรย์น้ำเปล่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดลงไปบนหน้าเลยนะ จะได้เห็นนะคะว่าน้องกันน้ำได้จริง ๆ หรือเปล่าก็ฉีดกันไปฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ จะให้ดูว่าน้องเขาเป็นหยดน้ำแบบนี้เลยอะทุกคน แล้วเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ในการซับนะคะ ลองดูซิว่าน้องเขาจะแบบมีคราบอะไรหรือเปล่านะทุกคนอ่ะนี่จะให้ดูกระดาษทิชชู่ทุกคน น้องคือสะอาดดีนะคะ ไม่มีคราบรองพื้นติดมาเลย ถือว่าผ่านเลยนะสำหรับการเป็นรองพื้นที่กันน้ำนะคะ ส่วนเรื่องการควบคุมความมันเท่าที่วาใช้มาก็คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้คุมมันแบบเป๊ะปังอะไรขนาดนั้นนะทุกคนวาใช้ประมาณ 5 ชั่วโมงก็จะเริ่มมีความมันออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะใช้กระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษซับมันก็คือหน้ากลับมาโอเคเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเยิ้มเป็นคราบหรือว่าหน้าเละอะไรนะทุกคน แต่ว่าติดอยู่นิดเดียวคือสีที่วางขายในเซเว่นเขามีแค่สีเดียวนะคะ เป็นสี N1 นะทุกคน ถ้าใครเป็นผิวคล้ำหรือว่าผิว2สี สีนี้ก็อาจจะยังไม่รอดนะคะ วาก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อรองพื้นเขากลืนเข้ากับผิวมันก็เลยไม่ได้แย่อะไรนะ เดี๋ยววาก็คงจะต้องไปหาเบอร์ N2 มาใช้อยู่ดีนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือดีงามประทับใจทางเรามากๆนะคะ คาดว่าจะเป็นลูกรักตัวใหม่เลยนะ รองพื้นเนื้อดีนะคะ บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเนอะนะใครที่อยากได้ลุคผิวดู glow สวยธรรมชาติ dewy เกาหลีแต่หน้าไม่มัน แล้วก็ช่วยในการกันน้ำกันเหงื่อ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ดีงามไปตามได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วาเชียร์ให้ไปลองเลยนะคะ ทุกคน อ่ะก็มารีวิวกันประมาณนี้นะคะ มาลองใช้ให้ดูแล้วก็ทดสอบให้ดูกันจะๆแบบนี้ไปเลยนะ เพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้ว ชอบไม่ชอบดีไม่ดีมีข้อเสียยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ้างนะคะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย